อย่าทำอยางนั้นอย่าไปใกล้ใจากฉันทิ้งความเคยผูกพันมันทำร้ายกันรู้ไหมจะโกรธจะแค้นปั้นปึงกันเรื่องใดขอเธอจงเข้าใจไม่เคยรักใครจริงๆหากขาดเธอคงหมดใจขาดเธอไปคงหมดกัน สิ่งที่ฝันวาดไว้อย่างสวยงามอยู่กันมาตั้งเท่าไรผิดตรงไหนก็พูดกันโปรดจะทำไปอย่างนั้นให้เจ็บใจอย่าทำอย่างนั้นอย่ไปกคกลไกลจากฉันทิ้งความเคยผูกพันมันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้นปั้นปึงกันเรื่องใดขอเธอจงเข้าใจไม่เคยรักใครจริงๆประโยชน์อะไรที่ฉันจะมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้จะมีมันอยู่เพื่อใครภาพความทรงจำคือเธอคนเดียวในใจขาดเธอไปจะอยู่ไป ก็เท่านั้นประโยชน์อะไรที่ฉันจะมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้จะมีมันอยู่เพื่อใครภาพความทรงจำคือเธอคนเดียวในใจขาดเธอไปจะอยู่ไปก็เท่านั้นจะทำอย่างนั้นจะไปใกลไๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพันมันทำร้ายกันรู้ไหมจะโกรธจะแค้นปั่นปึงกันเรื่องใดขอเธอจงเข้าใจไม่เคยรักใครจริงจะโกรธจะแค้นฉันนั้นมาแค่ไหนขอเธอจงเข้าใจไม่เคยรักใคร 偷偷。泡泡